สถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชา อย่างที่คาดการไว้แหละครับกัมพูชายังไม่กล้าเปิดศึกกับเรา เพราะมันย่อยยับในการปะทะในสงครามห้าวัน ไปนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย พูดง่ายๆเหมือนถูก บีบบังคับ จากประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา นะครับ ให้บินไปตกลงทำปฏิญญา ที่ประเทศมาเลเซีย พูดแบบภาษาชาวบ้านก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกเด็กทั้งสองฝ่ายมาคุยกันทั้งประเทศไทยทั้งเขมรนะครับท่านอนุทิน นายกของไทยกับไอ้ คุณมเนตนายกของเขมร ในวงเจจาก็บอกให้พูดให้คุยกัน อยากให้สงบศึกอยากให้ดีกัน นี่ชาวบ้านเข้าใจอะแค่นี้พอ นะครับ ปฏิญญา ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่สนธิสัญญานะครับ ปฏิญญาเนี่ยครม.ผู้บริหารประเทศเราเขา เห็นด้วยมอบอำนาจให้นายกไปตกลง ในการตกลงครั้งนี้ ไทยเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้มีการใช้แผนพูดถึงการใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนของกัมพูชา ยังไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นของไทย นะครับ ให้ไปพูดไปคุยกันอยู่ในหลักกฎสากล โดยบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลดการเผชิญหน้าถอนกำลังอาวุธหนักของแต่ละฝ่ายออกไป เฉลยศึกก็ให้ส่งคืนตามหลักสากลของทั่วโลกที่เขาปฏิบัตินะครับไอ้ เฉลยศึก ทหารกัมพูชา สิบเจ็ด สิบแปด คนที่เราจับเขาไว้และยังไม่ส่งตัว ก็ส่งคืนให้เขา นะครับ เรื่องอื่นก็ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันท่านไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับไปตกลงครั้งนี้เพราะเกรงใจประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะครับว่าได้ได้เดี๋ยวผมพูดคุยกันนะครับ แต่วันข้างหน้า แม่นจะต่อยกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเขมรมันกวนตีนอยู่ คุยไม่รู้เรื่อง หนึ่งมึงต้องถอนกำลังออกไปก่อน ถอนกำลังอาวุธหนักไปก่อนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดปืนใหญ่รถถังมึงถอยไป และกูก็จะถอยบ้าง ไอ้วัตถุระเบิดเก็บกู้เขมรมันยอมแล้วนะครับว่าจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่มันฝังฝังเข้าไว้โดยให้ฝ่ายไทยเนี่ยส่งตัวแทนไปร่วมในการเก็บกู้ โดยมีชาติที่เป็นกลางไปเป็นสักขีพยานในการเก็บกู้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มันทับซ้อน ก็คุยกันไป ตรงไหนใครมีพยานหลักฐานอะไรอย่างไรก็เป็นของคนนั้นเช่นหนองจานหนองยาแก้ว นะครับ คร่าวๆให้ชาวบ้านทราบก็อย่างนี้แต่ว่า สถานการณ์เช่นนี้ก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ที่อยู่แนวชายแดนเนี่ย กินอิ่มนอนหลับทำมาหากินปกติไปครับ ทั้งพื้นที่ภาคอีสานตอนบนตอนล่าง หรือหนองจานหนองยาแก้วก็อย่างที่ประเมินสถานการณ์ไว้ ไม่ผิดแล้วครับเขมรไม่กล้ากับเรา นะครับ สาเหตุที่ไม่กล้าก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณโดยเฉพาะ ที่ออกมาแสดงบทบาทโดดเด่น คือ ปัจจุบันนะไม่ใช่แม่ทัพกุ้งที่เกษียณไปแล้ว ผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง ท่านพลตรีเบญจพล ผบ.กองกำลังบูรพา สามท่านนี้ผมเห็นว่าบทบาทโดดเด่นในการที่จะฟาดเขมร โดยเฉพาะทหารอากาศเนี่ยมันทำให้เขมรขยาดครับ แล้วไม่รู้ว่าฝ่ายเรามีมือดี ส่งข้อความไปบอกกับฮุนเซนฮุนมาเน็ตว่าหากเขมร ก้าวร้าวรุกรานเราครั้งนี้ จะบุกให้ถึงพนมเปญ อันเนี้ย มันทำให้ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันคิดมากนะครับ ว่าประเทศไทยเอาจริงมันเลยไม่กล้ากับเรานะครับ และสถานภาพในกัมพูชาเองก็ย่ำแย่มาก โดนทั่วโลกปราบแก๊งสแกมเมอร์ โดนยึดเงินยึดทรัพย์ มือขวาของฮุนเซนที่ได้สัญชาติไทยแล้วปัจจุบันเป็นสวนะครับ ก็ถูกถอนสัญชาติไทยถูกยึดทรัพย์ บ่อนการพนันที่เคยเจริญรุ่งเรืองเก็บเงินเก็บทองได้ก็ไม่ได้ ประเทศไทยปิดด่าน ข้าวของสินค้าจากประเทศไทยเข้ากัมพูชาก็ราคาแพงขึ้น สามสี่ เท่าตัว มันสำปะหลัง พืชผลการเกษตร ของกัมพูชาที่จะส่งขายประเทศไทยขายไม่ได้ เน่าเสียหายเป็นหมื่นล้านบาท แรงงานกัมพูชาที่มาทำงานประเทศไทยก็โดนฮุนเซนฮุนมาเน็ตหลอกและขู่ว่าถ้าไม่กลับไปจะยึดบัตร จะถอนสัญชาติจะยึดที่ดินเขาก็กลับไปเป็นแสนคนไอ้พวกนี้ก็กลับมาทำงานอีกไม่ได้ รายได้เขาหายไปมหาศาล ผมคิดว่าถ้ายังไม่เปิดด่านนะ ถึงสิ้นเดือนกันยาเนี่ยถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยเขาไปไม่ไหวแล้วครับประเทศเขาไปไม่ไหวแล้วครับ ประเทศเขาไปไม่ไหวจะกู้เงินกับใครหนี้สินล้นพ้นตัวรัฐบาลกัมพูชา กู้เขาไม่เคยใช้เขาเลย ตอนนี้จะขอบริจาค คนเขาเห็นว่า ไอ้กัมพูชาจะไปเก็บกู้เขาก็บริจาคเงินมาให้ แต่แม่นไม่เก็บกู้จริงแถมวางเพิ่มด้วยเขาก็เลยไม่ให้เงินนี่สถานภาพประเทศเขา เพราะฉะนั้นการต่อรองการเจรจาเขาเป็นรองเราอย่าง ไม่มี ไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกร้องอะไรได้เลยนะไอ้ไอ้ไอ้ฮุนเซน คุณมาเน็ตคุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเลย แต่ว่าอเมริกาในฐานะพี่ใหญ่ ซึ่งเราก็ คบค้าสมาคมกับอเมริกาเขมรก็หวังจะพึ่งอเมริกา ประธานาธิบดีประธานาธิบดีทรัมป์นั่นก็ อยากจะแสดงผลงานนะครับก็เรียกเราไปคุยนะครับ <laughs> เราก็ไปคุยครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวเขาหาว่าดื้อ นะครับเดี๋ยวหาว่าดื้อนะครับ ไปดีแล้วครับท่านนายกอนุทินไปดีแล้วนะครับแต่ก็เจรจาอยู่ในกรอบแบบนี้ผมถือว่าท่านทำถูกต้องแล้วนะ นะครับ มีสิทธิ์ครับเขมรนี่มีสิทธิ์แบบเนปาลครับ เขมรมีสิทธิ์แบบเนปาลครับประชาชนคนไทยมัน ไม่เกิดแบบเนปาลแน่ แต่เขมรมีสิทธิ์เกิดแบบเนปาลสูงมากนะครับผมวิเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะสังเกตอย่างนี้นะครับว่า ฮุนเซนเนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้มันไม่ไว้ใจใครครับ ไอ้กองกำลังทหารอารักขามัน สามหมื่น กว่าคนที่มันให้เงินเดือนสูงกว่าทหารทั่วไปเนี่ยมันไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องแล้วครับ ไอ้ฮุนเซนมันไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องแล้ว นะครับไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องไอ้ทหาร บี เอส คิว นะครับ แล้วมันระแวงขนาดว่าเอารถถังไปล้อมบ้านมันแล้วครับ เพราะมันกลัวคนในประเทศมันปฏิวัติ กลัวประชาชนลุกฮือ ไอ้เงินที่มันเอามาจ่าย บี เอส คิว กองกำลังอารักขาฮุนเซนมันก็เอามาจากไอ้แก๊งสแกมเมอร์นะครับมันโดนยึดไป สี่ห้าแสนล้านบาท นะครับ ไอ้ฮุนเซนสถานภาพแย่ครับ นะครับ ผมว่า วันหนึ่งประชาชนทนไม่ไหวก็จะลุกฮือ จะสังเกตว่าตอนนี้มันไม่มีมาโพสต์กลางๆเลยนะ นะครับ ที่จริงทหาร เขมรนะ ท่านอยู่ใกล้ๆเนี่ย อาวุธปืนก็อยู่ในมือท่านอยู่แล้วท่านหันไปใส่ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะผมว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษเลยนะครับ นะครับท่านจะเป็นวีรบุรุษเลยนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตัวฮุนเซนฮุนมาเน็ตไงนะครับ ประชาชนชาวกัมพูชากับประชาชนชาวไทยเขาไม่ได้ไปทะเลาะกันนะ เขาไม่ได้ไปทะเลาะกันนะครับเขาไม่ได้ทะเลาะกันครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้อง เป็นเหมือนญาติกันบางคนก็ไปมีเมียเขมรบางคนก็มาได้ผัวไทย นะครับ แทบจะแยกกันไม่ออกแล้วนะครับ แต่ฮุนเซนมันอยากมีอำนาจอยากมีเงินนะครับ มันก็เลย บ้าอำนาจสร้างเรื่องสร้างกระแสมาตลอดนะครับ คนเราชิบหายเพราะความโลภนะ ไอ้คนเขมรที่มันด่าเราเยอะเนี่ยนะเราก็แยกไปลูก มันเป็นอินฟู มันเป็นอินฟูเขมร นะครับในขณะที่เราทำสงครามกันทะเลาะกัน มันก็ด่าเราเราก็ mark เขาไว้เป็นคนๆครับ ผมว่ามันไม่ถึงยี่สิบคนละมั้งนะ นะครับ เราก็ด่ามันมันก็ด่าเราเรื่องปกติลูกนะยามทำสงครามกันอย่างเงี้ยนะครับดีกันก็ค่อยว่าอีกทีนึงนะครับยามทำสงครามกันมันก็เรื่องปกติ เขาไม่มีทางสู้เราได้แล้วลูกหนูไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะสู้เราได้เลยครับ แต่หากมีการปะทะกันอีกรอบหนึ่งการสูญเสียของทหารราบทหารราบนะครับ บริเวณแนวชายแดน และพี่น้องประชาชนที่จะอพยพไม่ทันก็อาจจะมีบ้างเหมือนเที่ยวที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการสูญเสียบ้างนะครับ แต่วันใดเวลาใดที่เครื่องบินของกองทัพอากาศไทย ขึ้นบินปุ๊บเนี่ย สงครามจะสงบเร็วครับ ไม่ต้องห่วงเพราะนั้นเนี่ยมันไม่กล้าแล้วครับ เขมรใช้เวลาอีกผมว่าน่าจะเป็นอีกห้าสิบปีถึงร้อยปีนะ ที่จะมีศักยภาพสู้กับประเทศไทยได้นะครับ มันผู้นำไงไม่เหมือนผู้นำสิงคโปร์ผู้นำสิงคโปร์เขาใช้เวลา สี่ห้าสิบ ปีเขาพัฒนาประเทศเขา ศักยภาพเขาเนี่ย พอๆกับเราเลยนะสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆแต่เขมรเจอผู้นำเหี้ยๆแบบไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย มันกินมันแดกมันทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียวมันไม่ได้ไปสนใจพัฒนาประเทศชาติมันนะครับ เพราะไม่มีทางแล้วครับ หมดฮุนเซนไปเดี๋ยวลูกมันก็ขึ้นไปมีอำนาจต่อตระกูลนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ หนูไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าจีนจะส่งอาวุธให้เขมร นะครับ จีนเนี่ยเขาก็ต้องชั่งใจว่าเขาจะทำมาค้าขายกับประเทศเราเนี่ย หรือจะทำมาค้าขายกับประเทศเขมร นะครับ เขาชั่งใจจีนเขาก็เอาผลประโยชน์ของประเทศจีนเป็นหลักครับ เขาไม่ไปส่งเสริมเขมรและเป็นศัตรูกับประเทศไทยแล้วครับ นะครับ เขาถ่วงดุลกันลูกนะเราเอาว่าผมพูดให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่าว่าท่านไม่ต้องไปห่วงแล้วครับ ไม่ต้องไปห่วงว่าประเทศไหนเขาจะสนับสนุนประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ เรา เราไม่ต้องไปห่วงนะครับผมจะอ่านเกมให้เฉพาะชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนประชาชนคนไทยหรือพ่อค้านะครับหรือพ่อค้าที่ทำการค้าขายกันนะครับการเปิดด่านผมคิดว่า ยังไม่เปิดนะครับมันจะต้องเป็นมาตรการไปนะครับฟังนะครับพ่อค้าที่อยู่แนวชายแดนนะครับ อาจจะมีการเริ่มต้นจากการผ่อนผันก่อนนะครับผ่อนผันให้ประชาชนคนเขมร นะครับข้ามมาเยี่ยมญาติได้ประชาชนคนไทยข้ามไปเยี่ยมญาติได้ ผ่อนผันให้มาทำการค้าขาย พืชผลการเกษตรที่มันสำคัญผ่อนก่อนแต่ยังไม่เปิดด่านนะถ้าเปิดด่านเดี๋ยวประชาชนชาวไทยด่าชิบหายไว้ป่วงอีกนะครับ ก็จะต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนั้นผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ข่าวจากทางรัฐบาลนะครับ